ห้ามบูชาเด็ดขาด เอาออกจากบ้านด่วน ห้ามมีไว้ในบ้าน สิ่งอัปมงคลอาจจะเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ สิ่งอัปมงคลผิดหลักฮวงจุ้ย ไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน มาดูกันนะครับว่า สิ่งอัปมงคลผิดหลักฮวงจุ้ยมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้ามีก็ควรนำไปทิ้ง เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ที่จะนำเรื่องร้ายๆเข้ามาสู่ชีวิตและในบ้านของเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าขนาดลงทุนสร้างบ้านให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แต่ทำไมยังพบเจอแต่สิ่งไม่ดี ชีวิตต้องเผชิญกับความโชคร้ายอยู่ร่ำไป นั่นอาจเป็นเพราะสิ่งอัปมงคลผิดหลักฮวงจุ้ย หรือของแต่งบ้านอัปมงคลอยู่ในบ้านนั่นเอง
1. นาฬิกาตาย ในทางฮวงจุ้ยบอกเอาไว้ว่าไม่ควรเก็บสิ่งของที่พังเสียหายเอาไว้ในบ้าน โดยเฉพาะนาฬิกาที่ตายแล้ว เพราะมันจะสื่อถึงการเสียชีวิต และอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียภายในบ้าน ถ้าไม่อยากโยนทิ้งก็รีบซ่อม 2. ประตูสีดำ แม้เทรนการแต่งบ้านด้วยประตูสีดำกำลังมาแรง แต่ในทางฮวงจุ้ยกลับหมายถึงประตูที่จะนำพาซึ่งความโชคร้าย เป็นประตูที่คอยเปิดต้อนรับสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในบ้าน ยกเว้นถ้าหน้าบ้านประตูหันไปทางทิศเหนือพอดิบพอดี ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่น่ากังวล 3. กระจก กระจกเป็นสิ่งที่จำเป็นชิ้นหนึ่งในบ้านเลยก็ว่าได้ แต่ในทางฮวงจุ้ยนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระจกดีหรือกระจกแตก ล้วนสื่อความหมายถึงทางลบทั้งสิ้น โดยมีความเชื่อกันมาว่ากระจกสามารถดูดวิญญาณ ทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย และล้มตายได้ 4. ปฏิทินเก่า ข้อนี้ไม่ได้หมายถึงปฏิทินเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงปฏิทินที่แสดงวันเดือนปีที่ผิดไปจากปัจจุบันอีกด้วย เป็นการสะท้อนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต ทำให้เกิดผลกระทบในทางลบกับชีวิตของคนในบ้าน 5. จานชามแตก ต่อให้เสียดายแค่ไหนก็ควรโยนทิ้ง เพราะเป็นการเจ็บจานชามที่แตกหรือชำรุดเสียหาย เหล่านี้เอาไว้ในบ้านหรือนำกลับมาใช้งาน เท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำและสะกดจิตใต้สำนึกของเราให้เปิดรับแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตและบ้านของเรานั่นเอง 6. ต้นไม้มีหนาม ต้นไม้มีหนามอย่างต้นไม้ตระกูลกระบองเพชร และพืชชนิดอื่นๆ ยกเว้นกุหลาบนั้น ไม่ควรนำมาปลูกเอาไว้ในบ้าน หรือนำมาประดับตกแต่งภายในบ้านโดยเด็ดขาด เพราะตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าต้นไม้เหล่านี้นำมาซึ่งพลังงานด้านลบและความโชคร้าย 7. ต้นไม้ที่ตายแล้ว หากคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากพอที่จะดูแลต้นไม้ก็ไม่ควรเลี้ยง ไม่ควรปลูก เพราะถ้าปล่อยให้มันเหี่ยวแห้ง ขาดน้ำ และยืนต้นตายอยู่ภายในบ้าน ก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดทางให้สิ่งไม่ดีและความโชคร้ายก้าวมาในชีวิต 8. ผนังสีเขียว หลายคนอาจจะตกใจว่าสีเขียวเป็นสีธรรมชาติ จะมีความหมายถึงสิ่งอัปมงคลได้อย่างไร ซึ่งต้องเท้าความไปในอดีตที่มีการนำสารหนูมาทาผนังให้เป็นสีเขียว และเมื่อผนังเริ่มแห้ง สารที่ทาไปจะปล่อยก๊าซพิษออกมาเพื่อฆ่าคน ดังนั้น จึงเกิดความเชื่อว่าผนังสีเขียวเป็นผนังอัปมงคลนั่นเอง 9. เก้าอี้โยกที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว บ้านไหนที่ได้รับเก้าอี้โยกมาเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษแล้ว ไม่เคยได้ใช้งานเลย แถมยังตั้งเอาไว้ในบ้าน รู้หรือไม่ว่านั่นเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ผิดอย่างร้ายแรง เพราะมีความเชื่อที่ว่าหากปล่อยให้เก้าอี้โยกว่างเปล่า และไม่มีการใช้งาน พลังงานในด้านมืดก็จะมานั่งอยู่บนเก้าอี้แทนที่ ยิ่งถ้าร้ายไปกว่านั้น หากเก้าอี้เกิดโยกเอง แสดงว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ และจะนำมาซึ่งความโชคร้าย หรือการสูญเสียภายในบ้าน เอาเป็นว่าใครที่กำลังพบเจอแต่เรื่องร้ายๆในชีวิต ก็ลองกลับไปสแกนภายในบ้านดูนะครับว่ามีสิ่งที่เป็นสิ่งอัปมงคลเหล่าที่กล่าวมาอยู่ในบ้านหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรรีบจัดการเอาออกจากนอกบ้านให้โดยด่วน อย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นตัวขวางทางสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในบ้านของเราดีกว่านะครับ
ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา